กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมในยินดีต้อนรับชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมนะวันนี้เราอยู่กับสายฟรี X โอลิมปิก มาร์กเซยครับสายฟรี X Marseille ของเรา อี พี นี้ Lucky Number อี พี ที่ เก้า คุณผู้ชมครับ คือผมรอที่จะทำคลิปนี้มาเนิ่นนานพอสมควรคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ยอันที่จริงซีรีส์เราเนี่ยเพิ่งลงไปประมาณ สามสี่ วันครับแล้วคือเรา on ของมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเรา on มาค่อนข้างเยอะประกอบกับคลิปนี้เราสังเวยนักเตะสำคัญไปหนึ่งตำแหน่งครับแล้วก็ล่าสุดครับผมนะมีการอัปเดตเกมเข้ามาใหม่ครับผมนะมีคลาส ที โอ ที เอส ครับผมนะเป็นปี ยี่สิบห้า ครับคุณผู้ชมครับผมได้มีการหยิบไอ้ตัวคริสเตียโนโรนัลโดคือตอนแรกอะผมก็ชั่งใจอยู่ว่าผมจะหยิบใครเอามาเล่นอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าโรนัลโดเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่คุณผู้ชมน่าจะถามกันเยอะใน stream อะไรเงี้ยเพราะหลายๆคนชอบโรนัลโดในตำแหน่งของหน้าเป้าอะไรเงี้ยผมก็เลยอ่ะงั้นก็หยิบมาเล่นละกันครับถึงจะไม่ได้เข้า full แต่ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าตรงนี้ไม่มีอีริกคันโตนาคุณผู้ชมครับมีคนตั้งรับราคาสูงปุ๊บผมโยนเลยครับสำหรับคันโตนานู่นครับแต่ตังเนี่ยยังไม่ได้รับเดี๋ยวเรามารับไปพร้อมๆกันนะครับผมก็เลยหยิบไอ้ตัวโรนัลโดเนี่ยเอามาเล่นก่อนเพื่อแบบว่าทำ quest รายวันอะไรเงี้ยล่าสุดนะครับ rank มีการปรับเปลี่ยนของรางวัล Star Point ต่างๆนานาคือปรับไปเยอะรวมถึงระบบเกมด้วยคุณผู้ชมนะครับต้องบอกว่าอัปเดตมาใหม่เนี่ยเล่นยากมากๆยากแบบยากจริงๆคุณผู้ชมครับอ่ะก่อนอื่นครับผมเนี่ยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูไอ้ตัว Star Point ล่าสุดก่อนนู่นครับ Star Point ล่าสุดเนี่ยมีการปรับเดี๋ยวนะครับอ่าน่าจะตรงนี้ป่ะตรงนี้ตรงนี้นะฮะทุกคนครับสำหรับ Star Point ล่าสุดครับเพิ่มแพ็ค สามแสน Star Point เข้ามาคุณผู้ชมครับแต่บอกได้เลยว่า สามแสน เนี่ยต้องเก็บกันแบบว่ายาวมากคุณผู้ชมอันนี้ขนาดผมมีแบบว่าตัว Star Point ที่ดองแล้วด้วยนะคุณผู้ชมครับนี่ครับเพิ่งจะได้มา เจ็ดพัน ก็มีเวลาเก็บอีกประมาณหกเดือนนู่นครับเพราะจะรีอีกทีเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดเดือนธันวาเดี๋ยวนะใช่ไหมน่าจะใช่แหละถ้าเกิดว่าดูจากตรงนี้นะครับมีแพ็ค สามแสน สามแสนเนี่ยได้การ์ดการันตีบวกแปดนู่นครับมีหกถึงแปดแล้วก็มีการ์ดไอตัวโนเจ็ดบวกห้ารวมถึงว่าปีอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยมี เอส ซี พี เจ็ดวันคูปองสามสิบคือผมไม่ชอบอย่างหนึ่งนะคือมันอัพแพ็คใหญ่มามันก็ดีด้วยครับแต่แพ็ค ห้าหมื่น ที่เคยได้ Star Point เราคุณผู้ชมไม่มีอีกแล้วคุณผู้ชมครับและคือ ไอ ดี สายฟรีเนี่ย เอส ซี พี สำคัญมากถ้าเกิดว่าเราจะเอาที่มันมี เอส ซี พี ขึ้นไปนะคุณต้องซื้อแพ็คนี้ขึ้นไปหรือว่าแพ็ค สองแสน จากปกติ ห้าหมื่น หนึ่งวันอ่าไอตัว หนึ่งแสน จะได้สามวันครับอันนี้ขยับขึ้นมาเป็น สองแสน จะได้แค่หนึ่งวันเท่านั้น โอ้โหบอกเลยว่าเหนื่อยครับแล้วระบบเกมเนี่ยมันมีการปรับเยอะแยะมากมายครับผมนะการให้ Star Point ที่มันยากขึ้นอะไรเงี้ยปกติมันจะแจกของรางวัลเนี่ยมันจะมีให้สุ่มใช่ไหมครับห้าเกมต่อหนึ่งวันลดเหลือหนึ่งเกมต่อหนึ่งวันคุณผู้ชมครับและอย่าง ไอ ดี เนี่ยล่าสุดอะไปเล่นมาแล้วหนึ่งวันก็ไม่ได้นะครับอันสำหรับของเมื่อวานนะครับของวันนี้น่าจะยังไม่ได้กดคุณผู้ชมครับนี่ครับล่าสุดผมไต่มาประมาณสี่เกมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยที่มันจะมีให้เราลุ้นของอะไรเงี้ยคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าจิ้มไม่ได้ Star Point ก็คืออด นะครับแล้วก็รูปแบบของ rank ใหม่ด้วยนะครับที่มีการปรับอะไรเงี้ยก็ถือว่าน่าสนุกไหมมันก็น่าสนุกอยู่แต่ผมรู้สึกว่าน่าจะตึงขึ้นพอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการแบบว่าชนะติดๆอะไรเงี้ยแล้วก็ เอส ซี พี ล่าสุดของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าวันครับผมนะแล้วก็มีตรงนี้อีกสองวันตัวนี้ได้จากการแข่งนะครับล่าสุดมีการแข่งตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับไม่ได้ stream พอดีก็เลยนั่งดูนะคุณผู้ชมได้มาหนึ่งวันเป็นโค้ดสุดท้ายพอดีเป๊ะๆเลยครับรวมกันก็ประมาณเจ็ดวันอันที่จริงวันนี้ก็ on ไปแล้วนะฮะคุณผู้ชม on ของรางวัลคือครบแล้วเท่านั้นไม่พอด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้มีการ์ดพิเศษล่าสุดเนี่ยมีกิจกรรมใหม่ก็คือกิจกรรมขับของอินฟลูเอนเซอร์อะไรเงี้ยและผมติดหนึ่งในสิบได้การ์ดใบนี้คุณผู้ชมอ่ะแล้วก็คันโตน่าอย่างที่ผมบอกครับผมนะมีการโยนราคาสูงไปมีคนตั้งพอดีผมโยนทันทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารับกันครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตใช้คูปอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยฮะตรงนี้ หกแสนหกหมื่นสี่พัน คุณผู้ชมครับรับมาตอนแรกสารภาพตามตรงเลยนะคุณผู้ชมครับตอนแรกตั้งใจอยากจะเสริมอีริกคันโตนานะครับซึ่งคันโตนาที่ผมมาก็อยู่ก็คือคันโตนา แอล เอ็น ครับล่าสุดเหมือนราคาจะมีการเพิ่มขึ้นไปแล้วเราไม่ทันช่วงแบบว่าล้านหกล้านเจ็ดอะไรเงี้ยแต่ราคาล่าสุดที่มีการซื้อขายก็คือล้านเจ็ดเก้าหมื่นแต่ในตลาดตอนนี้เป็นล้านเก้าเจ็ดหมื่นนะครับก็ถ้าซื้อสูงไปเนี่ยสองล้านแน่คุณผู้ชมแล้วก็จะมีไอ้จัวตัวนาธานคลอสตัวเนี้ยคือล่าสุดอะเห็นอยู่แต่ตังไม่มีดึงไว้มีคนขายอยู่ประมาณสองล้านนี่แหละไอ้ราคานี่แหละสองล้านห้าหมื่นเนี่ยแต่ไม่มีตังเอ็มดึงนะครับก็เลยไม่รู้จะทำยังไงครับประกอบกับล่าสุดเนี่ยมันมีปีมาใหม่ก็คือปี ยี่สิบห้า ที เอส เนี่ยผมก็เลยชั่งใจอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะถ้ามันหายากจริงๆอ่ะถ้าเราไม่อยากลด เอ พี จริงๆอ่ะเราไปยัดตัวนั้นก็น่าจะจบแต่มันจะเป็นตัวเดียวที่ไม่ใช่บวกแปดคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมโอเคในข้อนี้ไปตัวนั้นก็ work เพราะมันจะเก่งกว่านะครับส่วนฮอยเบียร์เนี่ยล่าสุดราคาขึ้นจากสองล้านเป็นสามล้านไปแล้วครับแต่เป็นสามล้านที่แบบว่าก็น่าจะขายกันเยอะอยู่อะถ้ามีโยนต่ำมาก็ราคาก็น่าจะดิ่งลงมาเรื่อยๆเรารอนะครับราคานี้ผมไม่ไหวจริงคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าสักสอง สี่ สอง ห้าก็พอคุยกันอยู่คุณผู้ชมนี่คือสามล้านหรือถ้าเกิดว่าจะตั้งจริงเนี่ยผมคงจะตั้งราคานี้แล้วก็คลิปนี้อย่างที่ผมบอกไปทุกคนครับคือสองจิตสองใจอยู่ว่าผมจะเสริมฮอยเบียร์แต่ฮอยเบียร์ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนั้นอ่ะมันร่ำรวยก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันคุณผู้ชมส่วนอีริคคันโตนาตัวเนี้ยได้แน่เพราะว่าล่าสุดมีการ re-rank และตัง rank เนี่ยยังไม่ได้รับเลยนะครับอีก way นึงครับโจนาธานคลอสครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ตั้งรับเนี่ยคือดูจากกราฟมันน่าจะหายากนะครับแล้วล่าสุดผมก็ไม่ได้มีการที่แบบว่าไปดึงไว้ไงคุณผู้ชมด้วยความที่เอ็มไม่มีคุณผู้ชมครับโจนาธานคลอสเดี๋ยวนะฮะน่าจะชื่อนี้นะผมไปดูเขา pronounce มาก็ประมาณนี้แหละนะครับแต่คือเหมือนมันแบบว่าไม่ไม่ได้ดังมากอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นที่รู้จักมากแล้วกันแล้วก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านถามว่าแพงไหมแพง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บวก ห้า ถึงจะเป็นปีใหม่ก็เถอะคุณผู้ชมครับ แต่ หนึ่งจุดแปด เนี่ยแพงนะครับ แต่ถามว่าเก่งกว่าไหมแน่นอนครับ เก่งกว่าเยอะนะครับ บอกตรงๆครับ อ่ะ อันนี้คือจะเป็นบวกห้า แต่คือมันจะเป็นตัวเดียวที่มันเป็นบวกห้าไงคุณผู้ชม ผมก็เกรงว่าคุณผู้ชมจะแบบ เอ้ย ทำไมไม่ทำบวกแปดไปเลยอะไรเงี้ย ถ้าถามความเก่งผมบอกเลยว่าตัวนี้เก่งกว่าเยอะจริงๆนะครับ ด้วยความที่มันปีใหม่ด้วย แต่ เอฟ พี คุณผู้ชมดูครับ ยี่สิบเก้า ไอ้ เอฟ พี หนักจัดนะครับ ตัวนี้ เอฟ พี ยี่สิบสอง อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ที่คนเลือกกันก็น่าจะเรื่องของ เอฟ พี นี่แหละผมว่าครับ แล้วก็มาดูนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจก็ได้ทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย ค่อยมาเอาสำหรับไอ้ตัวโจนาธานคลอสปีนี้ครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดลอตเตอรี่กันครับผมนะ เปิดคลิปนานมากสำหรับคลิปนี้แต่ให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายครับ ให้เข้าใจสิ่งที่ผมกำลังสื่อนะคุณผู้ชมครับ ประมาณนั้นนะครับ จะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าจะใช้โดต่อเพราะเหตุผลอะไรหรือว่าจะเสริมต่อเนี่ย เสริมตัวนี้เพราะว่าเหตุผลอะไรอะไรเงี้ย จะได้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกมีการ์ดเบิ่มเบิ่มคุณผู้ชม ก็มาดูฮะว่าความพยายามตลอดหนึ่งเดือนของเราเนี่ย แต่ก็ไม่ได้พยายามขนาดนั้นหรอกคุณผู้ชม เล่นก็คือเล่นทุกวันอยู่ แต่คือชนะแพ้ก็คือช่างมันอะไรเงี้ย ประมาณนั้นประมาณนั้นคุณผู้ชมครับ อ่ะไม่ได้มีอะไรเนาะ อู้แล้วผมได้เจอหลาดว่ะ เจอหลาด multi-class ต้องดูว่ามันรวมแบบว่าคลาสอะไรบ้างนะครับ มี ที เอ็ม หรือเปล่า อันนี้น่าสนใจครับ บี พี เยอะมากๆทุกคนนะผมนะ เพราะด้วยความที่มันเพิ่ง re-rank นะครับคุณผู้ชม ไปเผลอๆเนี่ยสองล้าน ผมบอกเลยว่า สอง ล้านมีแน่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมกำลังทยอยแบบว่าลงคลิปเปิดการ์ดลงคลิปอะไรนะคุณผู้ชมก็อดทนรอหน่อยอาจจะเป็นกิจเก่าหน่อยอะไรเงี้ยกราบขออภัยทุกคนครับ คือจะบอกว่าเป็นคลิปดองก็ได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป ผมตัดไม่ทันนะครับ อย่างไอตัวบาเยิร์นก็เพิ่งอัดใช่ไหมครับ ช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ย ก็ยังตัดลงไม่เสร็จอะไรเงี้ย ก็ขออภัยนะครับ กว่าคลิปนี้จะลงก็น่าจะเกือบวันที่สิบเลยนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณนั้น แต่วันนี้วันที่อัดนะ ผมบอกก่อน วันนี้วันที่สอง วันที่สองเท่านั้นคุณผู้ชม แรงล่าสุดของเราน่าจะอยู่ที่ประมาณ Challenger นะทุกคนครับ แล้วก็ระบบแรงใหม่เนี่ย โอ้โห ตึงมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะ Challenger ถึงหรือเปล่า ระบบใหม่มันยังแบบว่าไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่คุณผู้ชมนะครับ หลักๆก็เลยแบบว่าเล่นแค่ประมาณเกมสองเกมต่อวันไม่เกินนี้นะครับ อ่ะโอเคครับ เบ็ดเสร็จเงินของเราเด้งขึ้นไปที่สองล้านกับหนึ่งแสน เอ็ม อ่ะประมาณนี้ผมนะ บวกแปด สองใบนะครับคุณผู้ชม แล้วก็บวกห้าเจอราดเดี๋ยวมาเปิดกัน มีไอคอน Wonder Boy จี อาร์ ยู โอ้โห น่าจะเกลื่อน โอ้ น่าจะกากอยู่คุณผู้ชม งั้นผมติ๊กเลยแล้วกัน อ่ะนะครับ มันไม่มีแบบว่าปีเทพๆไง มันเป็นบวกห้าคุณผู้ชมนะ น่าจะไม่มีแบบว่าไอคอน The Moment นะ อ่ะ งั้นก็มาด้วยครับ บวกแปดเดี๋ยวมาเปิดกันนะครับ ชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม Channel NagsTV ครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบครับผมนะสำหรับซีรีส์สายฟรีครับ รวมถึงไอตัวหมักเซยที่เรากำลังทำครับ จบตรงนี้ถามว่าไปต่อไหม ไปต่อแน่คุณผู้ชมครับ เพราะเดี๋ยวไปอัพอเล็กซิสต่อ เดี๋ยวขยับขยายคันโตน่ามันมีหลายปีอีกอะไรเงี้ย เดี๋ยวว่ากันเพราะตัวนี้ผมก็สนุกเหมือนกันนะครับ ได้ feel เหมือนตอนที่ผมทำมิลานแรกๆอะคุณผู้ชมนะ สนุกนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ครับ อ่ะ ตรงนี้ก่อนครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าใบครับ ไม่ไฟ โอ้ บวกสามดาบิดอาราบาครับ เฮ้ยการ์ดบวกห้าเยอะอยู่นะโหแต่มันออกตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ซูบีเบนดี้ครับอูกาเตอะไรเงี้ยโอ้คาร์ลอสก็ไม่ห้าทุกคนครับผมนะชาฮาโนลูครับ อูเกลือพอสมควรนะเนี่ยคุณผู้ชมครับ สามแสนห้าหมื่น นี่ครับผมนะสองใบตรงนี้ครับผมจะเอาทีละใบแล้วกันคุณผู้ชมครับเริ่มต้นจากใบนี้ครับสี่สิบเหรียญทั้งเดือนเหมือนกันนะครับสำหรับใบนี้ครับขอให้ร่ำขอให้รวยอันดับแรกไฟมาก่อน นะครับจะเป็น เอช จี ตัวละแสนสองแสนผมเอาหมดคุณผู้ชมครับสมทบทุนกันไปนะครับ มา ใครกอมาผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งจิ้มทุกคนครับเป็นกำลังใจครับโอ้โหเรียบร้อย เอช จี จริงแต่เป็นบวกเจ็ดแฮร์รี่วิงครับ ไอเฮียวิงแซบไหมล่ะมึง hard work ร้อยยี่สิบเกลือเยอะ ซี ซี ร้อยยี่สิบเกลือเยอะมากเพราะฉะนั้น ขอสัก สองสามแสนผม happy สามแสนไปคุณผู้ชมจะได้จบๆไป ไปแล้วก็เดี๋ยวเก็บตังค์ไปซื้อฮอยเบียร์ครับคลิปนี้ นะครับตัดปัญหาคันโตน่าเอาไว้คลิปต่อไป ไฟก็ผมซีซี เฮ้ยฟารันโอ้โหเชี่ย โอ้โหนึกว่าจะสิบล้าน โอ้โห คือก็รู้แหละว่า rate มันอาจจะไม่ได้ดีทุกคนครับเพราะอย่างที่บอกขั้นต่ำมันร้อยยี่สิบแต่แม่งธงนั่นมานะครับอูลุกไวเนี่ยไอ้แค่ตัวเดียวที่นึกได้คือฟอรัน โอ้โหมูสเลล่าครับ โอ้โหจากหน้าเป้าไปประตูเลยไปสุดนู่นเลยฮะสนามเลยคุณผู้ชมแม่งเล่นกับเส้นประสาทผมจัดเลยคุณผู้ชมอ่ะนะครับก็ประมาณนี้ก็ผมนะสำหรับคลิปนี้รวมๆกันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณกี่แสนนะตัวนั้นสามแสนสี่แสนประมาณสักห้าหกเจ็ดแสนนะไม่เกินนี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับ โอ้โหมูสเลล่าครับ ผมสูงฮะล่าสุดเป็นการซื้อขายห้าคิวสูงไปเลยคุณผู้ชม แม่งรอเล่นกับเส้นประสาทเราจะจัดโหแล้วดูอาราบาถ้าไม่ออกอย่างเงี้ยอาจจะเอ้ยชิงขายต่ำกว่าเลยแต่ก็ไม่รู้จะออกหรือเปล่าด้วยนะสำหรับอาราบาครับราคานี้ซูบีเมนดี้เหรอสูงแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราเทก็ได้ครับคุณผู้ชมครับยังไงเราต้องรอตั้งแต่ขายออกเพื่อรับตังค์อยู่นะ
A few moments later.
มาครับผมเดี๋ยวรับตังค์เซตแรกก่อนนะครับตอนนี้ออกประมาณนี้ครับตัวหลักหมื่นก็ยังเหลือเยอะอยู่นะเนี่ย ยังเหลืออยู่ สามสี่ ตัวทุกคนครับอาราบาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าออกหรือเปล่าแต่ผมก็คิวแรกแหละแต่ถ้าเกิดว่าดูจากความเป็นไปได้นะ ก็ยากอยู่คุณผู้ชมครับไม่ใช่ผมจะต้องได้ตีบวกหนึ่งขายอยู่เนี่ยแต่กราฟที่ผ่านมามันก็มีคนดึงอยู่นะ เนี่ย อาจจะต้องรอไปก่อนครับส่วนคาร์ลอสก็ ก็ตามนั้นครับทิ้งไว้ก่อนแล้วกันอ่ะช่างมันคุณผู้ชมอ่าไอตัวมูสเซล่าผมออกเรียบร้อยนะครับโอ้โหนึกว่าฟอรันฟอรันมานี่แบบว่า โอ้โหบ้านแตกแน่คุณผู้ชมครับแต่ไม่แตกกลายเป็นมูสเซล่าแทนละคุณผู้ชมอ่ะรับมาก่อนอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่เหลือนะครับเดี๋ยวรับเลยก็ได้ครับฮอยเบียร์อ่ะเดี๋ยวใช้คูปองซะหน่อยแล้วกันครับฮอยเบียร์ก็ถือว่ามีราคาแต่ตัวนี้ผมจำได้ว่าผมซื้อมาแสนปะ น่าจะเจ๊ง <laughs> นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอคุณผู้ชมครับตึงมาโอเคเท่านี้แหละทุกคนครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน เอ็ม เฮ้ยมันถึงปะเนี่ย ไม่น่าถึงว่าฮอยเบียร์มันสามล้านราคาต่ำคือถ้าผมซื้อผมซื้ออย่างที่บอกอะอยากได้สักประมาณสองหกสองเจ็ดคุณผู้ชม ให้ผมซื้อไอ้ตัวราคาสามล้านคงจะไม่ไหวนะครับ แต่เหมือนตังจะขาดอยู่ประมาณแสนหนึ่งป่ะเดี๋ยวนะหลักๆผมขาดอยู่ประมาณแสนแปดหมื่นหาจากไหนวะถามจริง ชิบหายแล้วคุณผู้ชมเพื่อเผลอฮอยเบียร์ก็จะไม่ได้ด้วยนะเนี่ย โอ้โหชีวิต นะครับ ชีวิตหนอชีวิตนะครับแล้วประเด็นคือขายฮอยเบียร์ทิ้งไปแล้วด้วยคุณผู้ชมครับแสนแปดตรงนี้ถ้าเกิดว่ารอขายออกหมดนี่แปดหมื่นแสนหนึ่งนะผมให้เต็มที่นะอีกแปดหมื่นน่าจะหาไม่ได้ว่ะ เราเปิดการ์ดแย่ไปหน่อยผมว่านะวันเนี้ย หรือว่าเราจะเอาคันโตน่าวะคุณผู้ชม ถ้าไม่ซีเรียสเอาคันโตน่ามาแล้วก็เอาไอ้ตัวเดี๋ยวนะ ผมเปิดเจอราดไปเล่นก็ได้นะเอาเจอราดไปเล่นกลางรับเอาไว้ยิงไกลอะไรเงี้ย แบบนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าตอนแรกว่าจะเอาฮอยเบียร์น่ะแต่เหมือนตังจะไม่พอครับแต่ถ้าเกิดว่าดึงไอ้ตัวคันโตน่าเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาละคิดว่าน่าจะจบ ขอล้านเจ็ดเต็มที่คุณผู้ชมล้านเจ็ดเพราะว่าปีต่อๆไปก็น่าจะเป็นในพวก journeyman ละมันก็หลายล้านแล้วครับเพราะฉะนั้นปีนี้น่าจะรับจบให้พอสมควรด้วยครับสำหรับคันโตน่าครับอย่างน้อยๆอ่ะเก่งกว่า บี ที บี เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
A few moments later.
แล้วพี่มาขายออกอะไรตอนนี้นะครับดาวิดอาราบาออกเรียบร้อยครับผมในพวกฮาร์ลอสเนี่ยออกหมดแล้วคุณผู้ชมครับแต่ก็จะมีพวกอูกาเตมีอะไรเงี้ยที่แบบว่าเป็นหลักหมื่นนะครับที่เหลือเนี่ยหมดแล้วคุณผู้ชมแต่ได้ไปแล้วไงคุณผู้ชมครับสำหรับคันโตน่ามัน what the fuck มากเลยว่ะคุณผู้ชมลุงนี้ยังไม่ตั้งลุงนี้รอดูตังก่อนว่าขาดเท่าไหร่สามารถดองเพิ่มได้อะไรเงี้ย นะครับแต่ก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชมครับถ้าอย่างนั้นก็ อาจจะต้องหากลางรับไม่ก็อย่างที่ผมบอกเอาเจอหลาดไปยืนกลางรับซะ นะครับอ่ะได้มาเรียบร้อยครับผมนะสำหรับคันโตน่าในราคา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านครับไม่ทัน หนึ่งจุดห้า แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนครับราคานี้ก็เจ็บ <laughs> อันนี้คือพยายามปลอบใจตัวเองอยู่ทุกคนครับอ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับรับมา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านสำหรับกองโต้ครับหรือว่าอีริคคันโตน่าของเราครับส่วนในพวกอื่นๆเดี๋ยวผมรับเลยแล้วกันนะคูปองไม่ต้องใช้ละเพราะยังไงเงินคลิปนี้ไม่ได้ใช้นะครับคุณผู้ชมครับรับมาเลยนะครับเบสเซ็ตก็จะเหลือประมาณนี้ครับผมนะสำหรับนักเตะของเราครับผมนะหลักพันก็ถือว่าเหลือเยอะอยู่นะนี่อ่ะเดี๋ยวผมเอาเจอราร์ดมาเล่นก่อนนะครับสำหรับเจอราร์ดไอคอนนะครับ โอเคแล้วก็โรนัลโดก็ไม่ต้องเล่นละนะครับเอามาเป็นตัวสำรองไป อ่ะหุ้ยมันมีไฟด้วยเหรอ หุ้ยเจอราร์ด เฟกจัดๆนะครับคุณผู้ชมครับ อ่ะล่าสุดราคาเท่าไหร่สิบเอ็ดล้านนะครับที่จริงเล่นกลางรับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่ก็เอามาแปะแปะบอลมาส่งส่งบอลน่าจะพอถูๆไถๆไปได้อยู่นะก็จะเหลือแค่โจนาธานคลอสนะครับมีฮอยเบียนะครับซึ่งฮอยเบียราคาก็ยังเท่าเดิมนะฮะแต่ผมคงไม่ไหวอะสามล้านอะเนี่ยถ้าตั้งต่ำตรงเนี้ยพอได้ลุ้นอยู่ทุกคนแล้วก็จะมีฟองเรเบอรี่รวมไปถึงอเล็กซิสซานเชสค่อยมาว่ากันสำหรับอนาคตครับประมาณนี้ครับผมนะชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV หวังว่าผู้ชมจะชื่นชอบวันนี้มีเสริมนักเตะวันนี้มีเปิดการ์ดบวกแปดถึงจะแบบว่า รอเล่นกับเส้นประสาทเรานิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็ถือว่าได้ร่วมกิจกรรมครับถ้ามีกิจกรรมสายฟรีอื่นเนี่ยผมจะพยายามเน้นสายฟรีให้มันได้ของแล้วกันนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกนะล่าสุดมันไปได้ไอตัวมาดริดซึ่งมาดริดมันเป็นสายเติมไงคุณผู้ชมครับก็ถือว่าผิดพลาดเล็กน้อยครับหลักๆเดี๋ยวจะกลับมาเน้นสายฟรีแล้วกันถ้ามีกิจกรรมอีกนะครับประมาณนี้ครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมครับไปแล้วสวัสดีครับหวังว่าจะชื่นชอบด้วยครับเดี๋ยวจะพยายามตัดลงให้เร็วที่สุดนะครับไม่น่าเกินเจ็ดวันน่าจะได้เห็นคลิปนี้ครับ